โอเค บ้านตรงกลางนี้โอเคเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะบันนี่ด้านซ้ายด้านขวาเป็นยังไงบ้าง
ข้างล่างนี่กำลังก่อสร้างทางเข้าเรียบร้อยชายเกิล
โอเคประตูต่อกับบันไดทางขึ้นอันนี้พอดีเลยโอเคนี่เราก็จะเดินต่อ
ใช่เราจะขึ้นทางนี้ไม่ได้เห็นไหม นี่เราจะขึ้นทางนี้ไม่ได้นะเราจำเป็นต้องมาขึ้นทางนี้แทนชายเกิลจะเห็นที่ฉันวิ่งไหมเนี่ย
เห็นสิ
นี่เราต้องวิ่งทางคีทางนี้ขึ้นไม่ได้เห็นไหม <laughs>
เอ๊ะมันก็จะต้องเป็นการเข้าตามทาง
เข้าตามตรอกออกทางประตู
ใช่โอ้ว่าแต่ทำไมบันไดทางนู้นมันห้อยต่องแต่งเธอเห็นไหม
อะมันสร้างไม่เสร็จไงชายเกิลนี่นี่กั้นกั้นให้เป็นทางเข้าดีๆโอเค
อ่า
ประตูที่ไม่มีประตูเนี่ยเราต้องกังวลมากๆเลยนะชายเกิลรู้ไหม
เพราะว่าอะไรเหรอ
เพราะว่าเราเคยดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วที่มันแบบมีปีศาจออกมาจากประตูน่ะบันนี่ก็เลยแบบพยายามทำให้มันแบบเป็นประตูที่ไม่มีประตูเพราะถ้ามันมีประตูขึ้นมาบันนี่จะแบบหลอนน่ะ
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองเราก็เลยต้องทำเป็นประตูที่ไม่มีประตู
ใช่แล้วนะชายเกิลมันต้องเป็นอย่างงั้นแหละ
อ่าจะ
<humming> ขึ้นอีกบ้าน
เป็นบ้านต่อบ้านต่อบ้านเราจะอยู่กี่บ้านก็ได้ เฉ
ใช่เพราะเราโตแล้วน่ะเราจะอยู่หลังไหนก็ได้ชายเกิลนี่เราจะเคาะออกฝั่งนี้ออกก็ได้นี่ๆๆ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 นี่ๆนี่แน่เห็นไหม
โอ้จะว่าไปมันแข็งแรงอยู่เหมือนอ่าอ่าอ่าแข็งแรงแค่แป๊บเดียว
เราได้กระโดด มาหลังนี้ก็ได้เห็นเปล่า
โอ้ perfect
หลังนี้หลังนี้ต้อง กันนะชายเกิล นี่เราต้องเชื่อมหลังนี้นี่ๆๆเคาะ
โอ้โอเคเราต้องเชื่อมให้มันเข้าด้วยกัน ดีงาม
ๆแน่เรียบร้อยชายเกิลเธอเดินทะลุฝั่งนี้ได้เห็นไหมนี่กระโดดฝั่งนี้
อ่ากระโดดข้ามไปข้ามมา
โดดฝั่งนี้ แล้วเธออยู่ไหนเนี่ย
ว้าว ฉันวนลงมาข้างล่างน่ะหลังจากที่ดูเธอ เคาะประตูบะเออเคาะทางโอ้บ้านบ้านโยกบ้านโยกบ้านโยก
บ้านโยกบ้านโยก โอเคชายเกิลท่านี้ก็ฉันว่าดีที่สุดแล้วนะเรารีบมาหลังนี้ดีกว่าน่ะเพราะว่าถ้าอยู่หลังนู้นนานไม่ได้นะ
โอ้หลังนู้นมัน
ขอกั้นประตูก่อน
โยกเล็กน้อย
นี่แน่กั้นประตู
โอเค
โอเค ทีนี้เราก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะว่าจะมีใครหน้าไหนเข้ามาจัดการเราได้น่ะ
เพราะเราล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ถูกต้องโอเคขึ้นบ้านได้
อ่า
ชุบๆๆๆๆ
ดีงามสุดๆไปเลย
ดีงามพระรามเก้า
ดีงามพระรามแปดได้ไหม
โอ้ๆบ้านโยกบ้านโยก
โอ้ใช่ใช่บ้านโยก
ได้พระรามแปดก็ได้แล้วแต่ชายเกิลน่ะ นี่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับชายเกิลเลยชายเกิลพระรามแปดก็ได้น่ะ
อ่า <laughs> เอ้า เอ๊ะนี่เป็นทางเชื่อมเธอกำลังทางทางเชื่อมหรือเปล่า
ใช่ แต่ฉันไม่มีน้ำตาลนี่ ทำทางเชื่อม แง่
อ่ามันคนละเชื่อมน่ะ โอ้
โอ้ ทางเชื่อมกระเด็น แป๊บหนึ่งนะใกล้เสร็จ
อ่าเป็นบ้านระบบทำลายตัวเองว้าวทำลายตัวเองของจริง
แป๊บหนึ่ง โอ้ <chuckles> ฉันก็จะขอโทษ
อ่าฉันตกบ้านน่ะโอ้ต้องเอ้ย
เออ โอ้ตาลือตกบ้านไม่ใช่
อ่าแต่อันนี้ใช้เก้าตกบ้าน โอ้ดีนะใช้เก้าตัวโอ้ตัวเล็กตัวเล็กพอไหมที่จะเข้าบ้านเออตัวเล็กพอจริงด้วยแต่ถ้าเป็นคนตัวใหญ่กว่านี้เข้าไม่ได้ฮะ
ชายเกิล ชายเกิลชายเกิล ชายเกิล ชายเกิล นู่น ๆ ๆ ๆ มันมาแล้วเนี่ย เจ้าตัวสีเขียว ๆ น่ะ
โอ้โอ้ โอ้มันเข้าไม่ได้หรอกเพราะว่าเออเออเออเฮ้ยเข้าเฮ
นั่นไง ไหนบอกว่ามันเข้าไม่ได้
เข้าได้เออโอ้มัน
โชคดีที่บันนี่อยู่ที่สูงน่ะ อา
ถีบฉันถีบฉันเอ้ยมัน เข้าได
Oh my god มันพังบ้าน โอ๊ยตายเถอะ มันพังบ้านเราเลย้น่ะ
เออ โอ กระเด็นกระดอนโอ้กระเด็นกระดอนใหญ่แล้ว
โอ <unintelligible>
โอ้ เออมันพัง
ให้ตายเถอะ มันพังทิ้งหมดเลยน่ะ
พังครบทุกหลังเลย โอ้โอ้ถีบฉันกระเด็น หมด หมดไม่เหลืออะไรเลยที่อุตส่าห์สร้างไว้เมื่อตะกี้
แต่ไม่มีใครถามเลยว่า ทำไมม้ามันอยู่ตรงนั้นน่ะ <chuckles>
เออนั่นน่ะสิมีแค่ม้าเท่านั้นที่อยู่รอด เออ
หรือจะไม่รอด
โอ้ <laughs> ไปแล้วจ้า ไม่เหลืออะไรเลย ว้าวว้าวว้าวพบกับบ้านใหม่ไฉไลกว่าเดิม โอ้หลังนั้นโดนพังไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงเพราะชายก็ได้สร้างหลังใหม่มาแล้วน่ะ ว้าวหลังนี้แข็งแรงกว่าเดิมสูงกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิม เชฟเพิบเข้าเลยมีลิฟต์ด้วยนะทุกคน ดูสิเชฟ กดแล้วขึ้นสิทำไมไม่ขึ้น อะกดแล้วนะ เชฟ อะขึ้นสิ อ๋อมีอะไรผิดพลาด อ๋อใช้ก็ตัวหนักไปเหรอ อ้าว แต่เถอะ เอ้ยลิฟต์หลอกนี่นา โอ้ my god อะลงมาแป๊บ ฉันก็ขึ้นด้วยได้ไหม ฉันก็ว่าน่าจะต้องรีโนเวทกันสักนิดเอาอีกสักทีอะขึ้น โอ้ให้ตายเถอะ ขึ้นไม่ได้นะเป็นลิฟต์หลอกนะทุกคนถ้าขึ้นไม่ได้แบบนี้อะปีนก็ได้ จังหวะปีนลิฟต์ อปีลิฟ ว้าว ไอ อยู่สุดสูงสุดบนนี้แล้วรู้สึกปลอดภัยจริงๆเลย นี่ถ้ามีตัวอะไรมาทำอะไรใช้ก็ไม่ได้หรอกเพราะบ้านหลังนี้สูงมากแข็งแรงกว่าเดิมทุกคนคิดว่าชัยก็จะรอดไหม มีชัยก็ว่าชัยก็ให้บันนี่ไปช่วยจัดการหารั้วที่แข็งแรงที่สุดมาแล้วเดี๋ยวชัยก็กำลังรออยู่ว่า รั้วที่แข็งแรงที่สุดจะเป็นยังไง รอบนี้เราจะไม่ต้องกลัวบ้านพังอีกต่อไปเพราะเป็นการร่วมมือร่วมใจกันสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา อร่อยเลยทุกคนว่าแต่ก่อนที่บันนี่จะมามาให้คะแนนบ้านหลังนี้ชายเกิลหน่อยสิว่าให้กี่คะแนนน่ะเต็มสิบเต็มสิบชายเกิลขอให้เก้าคะแนนอ้อหรือให้สิบไปเลยดีกว่าน่ะมันดูเป็นการก่อสร้างที่สวยงาม แล้วก็ดูแข็งแรง ดูไม่งองแงงเหมือนรอบที่แล้วน่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยหายห่วง โอเค นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะลงว้าวโอเคดีนะที่โดดลงตรงจุดถ้าโดดพลาดนะ ร่วง เอ้าว่าแต่นี่มันเก้าอี้อะไรกันน่ะ เอ็นนักสี เก้าอี้อะไรไม่รู้แฮะอะโดดลงแต่ว่านี่มันมีเครื่องมือควบคุมอะไรด้วยไหนใช้ก็ขอลง ขอกดควบคุมซิ เอ ปุ่มควบคุมนี้ใช้อะไรได้ อะชึบ อะชึบ เห็นมีอะไรเลย อุปกรณ์หลอกทั้งนั้นเลยน่ะ โอเคไม่เป็นไรถึงเป็นแม้จะเป็นอุปกรณ์หลอกแต่ว่า แข็งแรงก็พอโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวนั่นบันนี่มาแล้วนี่
กว่าจะหารั้ว ได้ ให้ตายเถอะโอ้ชายเกิลใช้งานยากลำบากเหลือเกินกว่าจะได้รั้วมาสักตะแกรงหนึ่ง ขนรถไปกี่สิบรอบเนี่ย
ว้าวเธอทำดีมากเลยแค่เรามีรั้วกับบ้านสูงสูงก็จะโอเคหรือฉัน
เออจะต้องมาประกอบอะไร อีก
โดดลงไปช่วยละกัน
ไม่ต้องลงมาเลยเป็นภาระล้วนๆชายเกิลอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้วลงมาก็ไม่ได้ช่วยบันนี่หรอกทุกคนเคยมีเพื่อนแบบชายเกิลไหมแบบอยากช่วยนะแต่ช่วยอะไรไม่ได้เลยน่ะ
อ้ายก็ยังดีก็ที่มีแบบเอ่ออยากช่วยน่ะ
มันก็ดีอยู่หรอกนะแต่ช่วยด้วยวิธีการอื่นน่าจะโอเคกว่าแบบเอาน้ำเอาเนื้อมาเสิร์ฟให้บันนี่กินหน่อยก็ได้แฮะ นี่ไม่มีอะไรให้เลยนอกจากใช้งานอย่างเดียวเลยน่ะ
อ้าวเธอทำดีที่สุด
โอเคเสร็จแล้วบันนี่จะขึ้นไปข้างบนบ้าง
โอ้าฉันรู้สึกว่าลิฟต์มันใช้งานไม่ได้น่ะ
รีบใช้งานได้อึ้งปีนเออชึบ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 
<laughs> ฉันก็มาด้วยระบบปีนนี่แหละ
เค บันนี่มาแล้ว
โอเค อ้าว
ร่วง
เออ <laughs> เอ้ย
ปีนใหม่ เค บันนี่มาแล้ว
อ้าวกลับมาแล้ว โอเค
โอเค กันมีรั้วแบบนี้ก็น่าจะกันได้แล้วนะ ใช่ไหมชายเกิล
ใช่ปลอดภัยแล้วแหละ ฉันเชื่อว่ารั้วนี้มันแข็งแรง
เจ้าตัวนั้นอยู่นั่นแล้วน่ะ ตอนนี้น่ะ
เอ้าไม่ต้องห่วง บ้านสูงขนาดนี้มันทำอะไรไม่ได้แถมมีรั้วอีกต่างหาก
<chuckles> สบายบรื๋อ
อ้าว
โอ้
อ้าว บันนี่มันโดดข้ามรั้ว
ไม่ได้จริงด้วย
ระวังเธออยู่ตรงนั้น้ระวัง
โอ อีกแล้วเหรอ
ระวัง โอ้โอ้โอ้มันโดดข้ามรั้วได้นะ
โอ้ น่ากลัวจัง
ว้าว โดดโดด
โอ
อุ้ย โดน้ถีบอ่ะ
อ้าว
เอ
อะไรอีกเนี่ย ชายเกิลเธอเนี่ย
อฉันโดนถีบน่ะ
โอ้ <chuckles>
อ้อ เกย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 
ชายเกิล ทำไมเธอกระเด็นมาหาบันนี่ก่อนตลอดเลยน่ะ
โอ้ยฉันโดนถีบจากระยะไกล
ระยะใกล้แทนได้ไหม?
ไม่ใกล้นะสิ โอ้ ดูสิ
แล้วมัน
ถึงมีรั้วแต่เอ๊ะรั้วก็ป้องกันมันไม่ได้น่ะ สงสัยต้องรั้วสูงแล้วแหละมั้ง
จริงด้วย
สูงแบบสูงเท่าบ้าน
เออ บันนี่ว่าวันนี้เรานอนแบบนี้แหละ น่าจะปลอดภัยสุดแล้วชายเกิล
นั่นน่ะสิ มันคงไม่ใช่โชคของเราจริงๆ
โอ้ บันนี่โดนถีบกระเด็นอีกรอบ เงอ ลาก่อนทุกคน ขอกำลังใจให้บันนี่หน่อยนะ
โดยการกดไลค์กด subscribe ให้ชายเกิลกับบันนี่นะ สำหรับวันนี้ลาก่อน
ลาก่อน